สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตตู้อบบอนสีค่ะ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด 5 ตู้นะคะ เป็นตู้อบบอนสีต้นเบบีค่ะ และบอนแปลกๆหายากอีก ที่เรายังไม่ทราบชื่อนะคะ ไปชมกันค่ะ ตู้ที่ 1 นะคะ ก็จะมีเพชรพันล้านค่ะ หนุมานอมพพา สอพิญญา หงสุวรรณ แล้วก็ขุนแผนค่ะ และมีต้นอื่นๆอีกประปรายค่ะ ต่อไปนะคะก็มาดูตู้ที่ 2 กันค่ะ ก็จะมีบอนมากมายหลายชนิดเลยนะคะ อย่างที่เห็นสีแดงๆนี่ก็คือตะละแม่กุสุมาค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นหงสุวรรณค่ะ แล้วก็อันนี้ไก่ฝรั่งค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือบอนกระดาษค่ะ จะเห็นว่าด่างขาวฮาร์ปนะคะ ก็คือ ด่างขาวครึ่งใบค่ะ สวยงามมาก ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น เพชรพันล้านค่ะ ที่เราได้ตัดจอมและนำมาฝังไว้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นพุ่มแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถปล่อยไว้ให้เป็นพุ่มแบบนี้หรือนำไปแยกต้นได้ค่ะ และทางด้านนี้นะคะก็คือนางไหมค่ะ แล้วก็มีต้นนี้นะคะที่เราไม่ทราบชื่อค่ะว่าชื่ออะไร ก็จะเห็นเป็นจุดสีชมพูนะคะ จุดสีชมพูผ้า ใหญ่นะคะ กระจายอยู่ทั่วใบค่ะ จมูกดำก้านดำค่ะ สีชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้ชื่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ค่ะ ต่อมาตู้ที่ 3 นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเจ้ากงไกเซอร์ค่ะ เงาะถอดรูปและช้างเผือกใบบัวค่ะ ก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือหนุมานค่ะ แต่เราไม่ทราบว่าหนุมานอะไรค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ ป้ายชื่อที่เราได้ปักไว้เนี่ยหลุดหายไปกับช่วงน้ำท่วมนะคะ ทำให้ เราไม่ทราบชื่อหลายต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกันค่ะ จะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยออกสีสวยงามมากเลยค่ะ น่าเสียดายมากว่าที่ป้ายชื่อเนี่ยหลุดหายไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆทราบว่าต้นอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ป้ายก็ได้หลุดหายไปเช่นกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่นกหัสดายุหรือเปล่านะคะ ต่อไปจะเข้าไปดูด้านในนะคะ อันนี้ก็คือนางวาลีค่ะ สีเขียวสวย นี่คือมัคควานรังสรรค์ค่ะ แบบว่าเป็นออกสีฮาร์ปสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือไก่ทองประเสริฐค่ะ ใครที่ได้ต้นเบบีจากสวนของเราไปนะคะ ไม่รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ดูสิค่ะ ต้นแม่ยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ ต้นลูกก็ต้องสวยเหมือนกันแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นต่อไปค่ะ ก็เป็นพวกหนุมานค่ะ นี่นะคะก็คือพญาสุรเสนค่ะ อันนี้ก็คือหลวงราชเสน่หาค่ะ ค่ะ ตู้นี้นะคะก็เป็นตู้ที่4ค่ะ เราจะไม่เปิดให้ชมนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันอากาศเข้าและอุณหภูมิเปลี่ยนค่ะ ต่อตู้นี้นะคะจะเก็บบอนสีที่เราผ่าหัวไว้ค่ะ บอนที่เพิ่งผ่าหัวก็จะอยู่ในตู้นี้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนโครงตรงนี้นะคะ ก็คือเราได้ขึ้นโครงท่อ PVC ไว้ค่ะ เพื่อที่จะทำตู้อบบอนสีตู้ที่6ค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเนี่ยเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตู้ที่5ค่ะ ตู้ที่5นี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอนสีแดงค่ะ บอนที่มีสีแดงนะคะ ต้นนี้เราก็จำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้ายปักเนี่ยหลุดหายไปกับน้ำท่วมอีกแล้วค่ะ มีหลายต้นเลยที่ป้ายปักชื่อหายค่ะ อันนี้คือนางใหม่นะคะ อันนี้ชายชนค่ะ สีสวยงามมากเลย ต้นนี้เราก็ไม่ทราบชื่อนะคะ เพราะว่า ถ้าหากเพื่อนๆทราบเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันค่ะ ด้านนี้นะเป็นพระพันวษาค่ะ แล้วก็เปาบุญจิ้นค่ะ สวยมากแล้วก็หายากมากเลยนะคะ เปาบุญจิ้นเนี่ย เราเคยทำคลิปให้ชมแล้วนะคะ ชายชนสวยๆค่ะ อันนี้นะคะก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ที่เพื่อนๆในแฟนเพจนะคะ ถามถึงกันเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่แล้วก็กัดสีชัดนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะใช่เจ้ากรุงไกเซอร์ไหมนะคะ ต้องรอให้โตกว่านี้นิดนึงค่ะ แต่ออกสีชมพูสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าหรือมีบอนสีแปลกๆมาเพิ่มเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ